สวัสดีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือ บรรยากาศ ในฟิตเนสนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ สุขภาพดีๆไม่มีขายนะคะ เดี๋ยวจะต้องลุกออกมาวิ่งนะคะ น้ำหนักพี่ชมพู่แบบจาก 135 กิโลกรัมนะคะ ลดลงมาเหลือ 104 นะคะ แล้วก็หยุดออกกำลังกายไปประมาณ หลายเดือนนะคะ เป็นครึ่งปีนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น 117.8 นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายใหม่ได้เดือนหนึ่ง ตอนนี้ก็ลดเหลือ 108.5 นะคะ ณ วันนี้นะคะ